สวัสดีค่ะ มื้อนี้หยุดค่ะบ่ได้ไปเฮ็ดงาน ก็เลยว่าสิมาพาพี่น้องเฮ็ดส้มตำไข่ดาวค่ะพี่น้อง โอ้ย ลูกสาว ลูกสาวแม่ มานี่มานี่มานี่บังกล้องแม่เบิดแล้ว มื้อนี้ ทักทายกล้องลูก สวัสดีค่ะ หนูชื่อจีด้า สวัสดีค่ะ
อุปกรณ์การเฮ็ดตำบักหุ่งมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดตำบักหุ่งไข่ดาวเนาะพี่น้อง มันก็เลยต้องมีไข่นำ แต่ว่าไข่เนี่ยเฮาต้องเอาไปเจียวก่อนนะพี่น้อง เอาไปดาวซะก่อนให้มันสุกซะก่อน ดาวไข่นี่แฮ่งกรอบแฮ่งแซ่บนะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นการเฮ็ดตำไข่ดาวนี่ต้องดาวให้มันสุก บักหุ่งนี่เฮาก็สับเรียบร้อย พริกนี่เฮาสิใช้พริกแห้งเนาะ เพราะว่ามันเข้ากับสถานการณ์ช่วงนี้โควิด โควิดคันเฮาใช้พริกสดบางมื้อเฮาก็เฮ็ดกับข้าวกินบางมื้อเฮาก็บ่ได้เฮ็ด มันก็สิเน่าถิ้มเนาะ เพราะฉะนั้นเฮาใช้พริกแห้งก็ประหยัด มื้อใดเฮ็ดก็เฮ็ด มื้อใดบ่เฮ็ดก็เก็บไว้มันก็บ่เสียค่ะ มะเขือเคือ ภาษากลางเพิ่นว่ามะเขือส้ม แต่หากว่าเป็น คนลาวเขาก็เอิ้นบักเล่น แต่ว่าคนอีสานเอิ้นบักเขือเคือค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราไปดาวไข่ซะก่อนนะคะ
ไข่ลงไป
ค่ะ อันนี้ก็คือหน้าตาที่ไข่เราดาวแล้ว อีหลีแล้วคันเรา อยู่คนเดียวเฮ็ดกินคนเดียวเราดาวฟองเดียวก็ได้ แต่ว่านี่อยากกินหลาย ก็เลยดาวสองฟอง บัดนี้เราก็สิเอาไปซอยเนาะค่ะ เอาไปซอยให้มันเป็นชิ้นๆ ภาษาไทยเพิ่นบอกว่าเอาไปหั่น ค่ะ เดี๋ยวไปเฮ็ดซะก่อน ค่ะพี่น้องไข่ดาวตอนนี้เราก็ซอยแล้วล่ะ ตอนแรกก็ว่าสิตำไข่ดาวอย่างเดียวเนาะ แต่ว่าเราก็อยากใส่หลายอย่างก็เลยเอาแหนมมาใส่ เอาหมูยอมาใส่นำ แล้วก็เอาผักบุ้งซอยใส่นำเพื่อแต่งสีสันพี่น้อง
เราเริ่มตำกันเลยนะคะ อ้าวใส่กระเทียมลงไป ใส่พริกลงไป พริกนี่ไผมักเผ็ดก็ใส่หลาย ไผบ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยแล้วแต่มักนะคะ แล้วก็ตำค่ะ บักพริกมันเหนียวก็สิตำยากแน่เนาะพี่น้อง บ่เป็นหยังค่อยๆตำไป ระวังมันฟงใส่ตา เสียงสิเบาแน่นะคะ เพราะว่าบ่มีไมค์ บ่ทันสิ มะเขือส้ม ภาษาลาวเพิ่นเอิ้นบักเลน ภาษาลาวเพิ่นนะคะลาวเวียงจันทน์เอิ้นบักเลนอ้าวใส่ลงไป ใส่หลายๆก็ได้ค่ะ
ใส่มะเขือลงไป ใส่อีก สิใส่อีกค่ะ เพราะว่าเป็นคนบ่กินเผ็ดก็เลยต้องใส่นี่ลงไป หลายๆ ให้มันเป็นสีสัน เอาสีสันมะเขือ แทนสีสันบักพริก เพราะว่าสีสันบักพริกนี่กินบ่ไหวค่ะพี่น้อง มันเผ็ด ใส่แค่นี้ก็พอซะก่อนนะคะ เราก็สิตำให้น้ำมะเขือมันออกก่อน อีหลีแล้วก็ต้องใส่บักนาวนำเนาะ แต่ว่าบ่มีบักนาว ก็บ่เป็นหยังค่ะ ก็แซ่บคือเก่า ทีนี้ก็มาปรุงรสการใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ มักหวานก็ใส่หลาย บ่มักหวานก็ใส่น้อย บ่เป็นหยังค่ะ อันนี้แล้วแต่ความมัก ของไผของมันบ่ว่ากันนะคะ ต่อไปก็ตามมาด้วยผงนัวค่ะพี่น้อง ผงนัวขาดบ่ได้นะคะ ผงนัวไผมักหลายก็ใส่หลาย ไผมักน้อยก็ใส่น้อยแล้วแต่ หวานก็ใส่ลงไปหน่อยนึง หน่อยนึงนะคะ เนี่ยบ่หลาย ตามมาด้วยน้ำปลาร้าค่ะ น้ำปลาร้านัว ใส่หน่อยแซ่บหลาย แต่ว่าคันใส่หลายเค็มพี่น้อง ใส่ลงไป เกือบเบิด เอาไว้ซะก่อน อย่ามันเค็มเนาะ ใส่หน่อยแซ่บหลาย ใส่หลายเค็ม ตำให้เป็นน้ำ น้ำแบบเนี้ย ได้น้ำซ้ำนี่นะพี่น้อง นี่คือน้ำมัน โอเคค่ะ ต่อไปนี้เราก็สิใส่เส้นมะละกอค่ะพี่น้อง เส้นมะละกอใส่ลงไป เอาเส้นมะละกอใส่นี่ค่ะ ตำให้มันได้ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง พอได้ประมาณนี้แล้ว ต่อไปก็สิเป็นการเอาเครื่องที่เราเตรียมไว้มาใส่ค่ะ ต่อไปเนาะค่ะ ก็เอาที่เราเตรียมไว้เนาะค่ะพี่น้องมาใส่ เอาเนี่ยนะคะมาใส่ ตอนนี้พอเราใส่ลงไปแล้วพี่น้อง ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลย พอเราใส่ลงไปแล้วบัดนี้เราบ่ตำเด้พี่น้อง เราสิคนเอา เราก็สิเอามาคนๆให้มันผสมกันจั่งซี้พี่น้อง เฮาก็สิคนเอาผสมกันค่ะพี่น้อง คนให้มันผสมกัน แบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ นี่ อันนี้คือเฮาคนได้ที่แล้ว ต่อไปก็คือขั้นตอนการเทออกมาใส่จาน มาเบิ่งกันค่ะ
บ่ตักเด้อค่ะ คนอีสานบ่ตัก คันตักนี่เสียรสชาติ ต้องเทค่ะพี่น้อง ต้องเทแบบเนี้ย ยกครกเทแบบเนี้ยพี่น้อง เทก็ต้องระวังเนาะ ระวังมันขวม <laughs> แซ่บบ่แซ่บฟังเสียงขูดครกพี่น้อง
นี่คือหน้าตาความสำเร็จของตำไข่ดาว ก็สิเป็นประมาณนี้ค่ะ จะแซ่บบ่คะ ค่ะ วันนี้หวานก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สิฟ้าวไปกินตำบักหุ่งพี่น้อง เดี๋ยวมันสิคายเครื่องก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หวานหวาน Channel สวัสดีค่ะ